สวัสดีครับผม ผมโบอีสานครับผมมื้อนี้โอ้มาเล่นน้ำอ้ายไส้เพิ่นครับผม
สวัสดีครับ
ไอ้พุ่นเพิ่นจี นี่ครับได้รับเงินเปซูอิมครับผม
อยู่สองปี
ได้รับจักบาทได้ เงินบำเหน็จบำนาญ
อยู่นเพิ่นสองปีได้หมื่นหนึ่ง
ให้หมื่นหนึ่งหมื่นเชเกล
อืม
โอ้
มันเท่ากับแสนเท่าละสองปี
ครับผม เอานับสู่เบิ่งหน่อยจักบาทแท้
สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดสามสิบสามสองสามสี่
มามาพอจังหวะเพิ่นนับเงินพอดีครับพี่น้อง ว่าที่เขามาเล่นน้ำอ้ายเพิ่น
สามหกสี่แปดสี่สิบ
เดี๋ยวหัวใจ
สี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปด
แบบนี้
ห้าสิบห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าแปด
กินผมไม่ได้ดอก กินมาเลยเหรอเออดีแล้ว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 
แล้วเราแล้วเราแล้วเรา
สองหกสี่หกหกหกแปด
ดีแล้ว ดีแล้ว
เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด เนี่ยลืมสับ
ก็นับที่ละสองนะครับ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
ใบสองร้อยก็นับสองไปเลย
อืม
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
นี่ผู้ให้กำลังใจครับผม
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เตรียมกระเป๋าที่เมียบ้านครับผม
สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ หนึ่ง สองสาม หนึ่ง
โอ้ได้รับหลายครับอ้ายไส้
สอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบ เก้าพัน สามหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด หมื่นหนึ่ง
ไปสันเฮาพี่น้องไปผมจะพาไป
หมื่นสอง
ไปมา
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งยี่สิบห้า
ป่นเลยครับพี่น้อง
ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ
โอ้ดีใจน้ำไอ้น้ำไส้เพิ่นนะครับผม ใครอยู่บัตรสิเมียเพิ่นให้เบิดครบเบิดสุบาทเด้อ
เอาไปผมก่อน เอ้า
เอา
เออหมื่นกว่าตัวนี้
ไอ้ไส้เพิ่นสิกลับวันที่ยี่สิบสี่ครับพอครับผมครบแท็กวันที่ ครบแท็กห้าปีสามเดือนครับ แรงงานไทยในอิสราเอลครับผม
หมื่น หมื่นใดหมื่นสองมันบ่อยู่นี่
นับโอ้ย
อยู่นำเขาได้ย้ายเพิ่นย้ายมาครับสองปี แม่นบ่ไอ้พล
แม่น
สองปีได้หมื่น ได้หมื่นเชเกล
มีหลายจังวะ อันนี้เอาไว้ค่าเอาค่าแท็กซี่ครับ
หมื่นกว่า
ค่าตรวจโรคตรวจหยัง
เออไปใส่
อืม
นั่นล่ะบ่
ค่อยไป
หมื่นกว่า
ค่าฟัน
หมื่นเอ็ดหมื่นสองแม่นบ่
ใส่
เบิดนี่
หมื่นห้าวะ
หมื่นห้าก็
หมื่นสามต้องเบิดรวมเป็นทั้งหมดหมื่นสาม
ได้อยู่แสนเอ็ดแสนสองแม่นบ่ประมาณแสนสอง
แสนแสนสองกว่า
แสนนี่นะ
แสนสองบาทไทยครับผม
ฮอดอยู่บ่
ฮอดแล้วเนาะ
บ่ฮอดเด้อ
ห้า
ใช่
เจ็ด
สิบสองก็สิได้ประมาณแสน แสนหกพัน
อืม
สี่
อืม
หก
แสนเจ็ด
แสนเอ็ดนี่ครับประมาณนี้ละ
หนึ่งสอง
บ่เกินนั้น
สามสี่ห้าหก
เอาไปไหนก็นับเลงเด้อ
แปดสิบ สอง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบอีกหกหมื่นบ่
ผู้นี้ว่าโอ้ยนานฮอดคิวกูเด้ว่าซั่น
สามสิบกว่าหกพัน
หกพันอีก
นานฮอดคิวกูเด้ว่าซั่นผู้นี้ว่า
แปด
งานโหดคิวได้เนาะอืม
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ดีใจนำครับดีใจนำมาดีใจนำอ้ายชายเพิ่น
เก้า
พามาเอาเอิ้นมาเอานี่ครับอ้ายชายเพิ่นเอิ้นมาเอารองเท้ามาเอาเสื้อผ้าครับผมนี่
หนึ่ง
บ่เมียนำครับผม นี่ครับ เสื้อผ้า
ต่อหนึ่งดิ
เกี่ยวกางเกงตัวนี้แล้ว นี่หอยยังวะ อ่านบอก เสื้อผ้าดี
สาม
คล้ายๆผ้าจอดตินเลย
สี่ ห้า
โอ้ได้ฮอดลองดิสเบรก
เก้าสิบ
เซ็ตกูบัดเนี่ย
สิบสอง
รู้ราคา
เอาได้นี่ลองดิสเบรกนี่
หลายพันอยู่แต่พวกเป็นเงินสด
ฮะ ซีเรียข่อยเอง
ฮะ
ซีเรียข่อยเอง
เอาเอาที่มันนี่เนาะเอาแล้ว
เอาไปเอาไปเอาไป
เออลองดิสเบรกได้มาแล้ว
หนึ่งสองสาม
คือถอดผ้านั่นไว้เถอะ
ฮะ บัวเอาไปซัก
เด้อ
สิบสอง
เอานับบ่แล้วจักเที่ยนับตอนนี้ฮอดหกทุ่มแล้วครับพี่น้อง
สิบสองสิบสอง
ขนาด ขนาดได้รับเงินหมื่นหนึ่งเด้นี่
หมื่น
นับสี่ห้าเทื่อก็คือบ่บ่
หมื่นสอง
บ่เท่าบ่คือเก่าเทื่อ
โอ้โถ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 
เดี๋ยวนอนหลับเด้อเขาบอกดิ